ไม่เข้าออกสองลูก
สามสิบเก้าสามสิบเก้า ลบ สี่จุดสองเท่ากับเหลือสามสิบสี่ จุดแปด สามสิบสี่จุดแปดคูณยี่สิบเท่ากับ
พี่ปล่อยไว้ทำไม
หกร้อยเอ๊ะเก้าสิบหกเจ็ดร้อยบาทค่ะอันนี้
ถูกต้อง
สองพันห้าบวกเจ็ดร้อยค่ะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เท่ากับ หนึ่งแปดสามเจ็ดศูนย์ในปัดไปเป็นหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาท
สวัสดีค่ะ
ขอตั้งหน่อยค่ะน้อง
ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้ามาก็ให้บอกที่เลยข้อมูลตัวรถดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สี่ร้อยบาทหนึ่งสองสามสี่ ขอบพระคุณค่ะ
นี่เป็นตัวสวย
ขอบคุณมากเลยค่ะ